กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงกลางวันเนี่ยผมไม่สามารถรับแขกได้นะครับ หลายท่านที่โทรเข้ามาแล้วไม่ได้คุยนะครับ วันธรรมดานะครับ ผมไปทำงาน วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะอยู่ล้างรถนะครับ แต่วันช่วงกลางวันเนี่ยยังไงก็รับแขกไม่ได้ ขอบอกเลยนะครับว่าประมาณถ้าจะมามาได้หมดนะครับ แต่ว่ามาหลังประมาณ 1 ทุ่มนะครับที่บ้าน แต่ละวันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้ผมไม่สามารถรับแขกได้ หลายคนที่เข้ามา วันนี้ก็เข้ามาสองเจ้าต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้คุยนะครับ แล้วก็ พบกันได้หลัง 1 ทุ่มนะครับ ที่ลอยซี่ที่บ้านลอยซี่นะครับห่างจากนี้ไปแค่นิดเดียว ต้องขออภัยด้วย นี้ก็ หลายคนก็ผิดหวังบางทีมาผมก็มานั่งคุยด้วย แต่ว่าผมก็เหนื่อยๆอาจจะดูดุๆนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวก็หายนะครับรถมันเยอะมันเหนื่อยนะครับ ก็จะเจอได้หลัง1 ทุ่ม ทุกวันครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ไม่หยุดเหมือนเขานะครับทำงานทุกวันวันราชการก็ไปทำงาน แล้วก็หลังเลิกงาน4 โมงกว่าๆเนี่ยผมก็มาล้างรถนะครับ แต่ไม่สามารถรับแขกได้ กรณีที่ใครที่อยากมาศึกษาเรื่องคาร์แคร์นะครับ ก็เข้ามาได้ทุกวันนะครับ วันไหนผมไม่อยู่ก็เดี๋ยวจะให้ทางนี้เขาดูแลให้นะครับ มาดูงานแล้วก็เอาไปทำเองนะครับ ศึกษาเอาเอง นะครับมันจะเป็นปกติของทุกวันนะครับ มันรับแขกไม่ได้จริงๆ แต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ยก็ไปเป็นเพื่อนเป็ดเพื่อนห่านผมได้ที่สวนนะครับ แล้วก็มีอาจารย์ออสพวกทีมงานน้องๆอาจจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ไปนั่งเล่นนั่งรอได้นะครับ แล้วก็ผมเลิกงานเสร็จแล้วก็จะไปหาท่านนะครับอาบน้ำอาบท่าทำจิตใจให้เบิกบาน เดี๋ยวก็ได้คุยกันนะ อยากรู้เรื่องอะไรผมสอนให้หมดนะครับ ขอบคุณครับ